เอาไง
อะไรเรา
เอาไง
เอาไงดิ
เฮ้ยรีบนี่ลงคุยดีกว่า
เอาดิ
พี่อย่าลงไปเลยพี่ น่ากลัวติดยาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่มันใช่แม่งแบบ นิดหน่อยแม่งแบบคนไทยด้วยกันแม่งใจร้อนชิบหาย
เฮ้ยพี่ดูดิมันมีท่อด้วยนะพี่
ไม่
น่ากลัว
แม่งเอ้ย
เฮ้ยพี่อย่าลงไปเลยพี่
ไม่ ปล่อยแม่ง
ไงนั่นตรงไหนดีกว่า พ่อตรงไหนบอกมาตรงไหน
ไม่พอเหรอ
ออกแล้วออกถ้าไม่ใช่ไม่ใช่พ่อถ้าไม่ใช่พ่อผมได้อะไรอ่ะเอาไงตรงไหนออกมา
ไม่คนไทยคุยดีๆก็ได้ คนไทยดีๆคุยดีๆก็ได้แม่ง
ไม่เอาไม่เอาผมรีบ แรงมีเปล่าตรงไหน
มึงมาแน่จริงมา
เอาดิ
มา
เออ
มึงมาเลยมึงแน่จริงมึงมาอ้าว
ล้อไหนพี่
รอนี้
มันต้องใช้เหล็กงัดมันใช้แป๊บ
มันแรงไม่พอไม่ใช่อะไร
อ๋อ บอกก็บอกสิขับมีท่าไหนเลยโอ้
เอองัดไปเปลี่ยนยางแตกเออ
นะ
ดูดิ
นี่อ่า
เออ เออ
เออ ก็แค่นี้
เอ๊จบ